นี่คือหน้าห้องของโรงแรมเอเชียที่อยู่พัทยาค่ะ ที่รัฐบาลจัดให้ค่ะ ช่วงนี้ยังพักฟรีอยู่ค่ะ วันนี้ก็เดินหาห้องกันให้วุ่นเลยค่ะเพื่อนๆ กว่าจะเจอค่ะ สัมภาระเยอะก็ต้องลำบากตอนขนขึ้นห้องนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้องขนคนเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันกับป้าไทยอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าไทยเดินทางกลับเมืองไทยค่ะ แล้วก็ได้มาพักกักตัวที่โรงแรมเอเชียพัทยาค่ะ อันนี้ป้าไทยพักที่รัฐบาลจัดให้นะคะ พักฟรีค่ะ เดี๋ยวป้าไทยจะให้ดูห้องของโรงแรมนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ
ห้องกว้างมีเตียงให้สองเตียงค่ะ เตียงจะปูที่นอนไว้สวยงามมากเลยค่ะ ไม่อยากจะใช้เลยค่ะ ตรงหน้าเตียงก็จะเป็นที่โล่งๆสำหรับออกกำลังกายได้ค่ะ จริงๆแล้วห้องจะเป็นห้องสลัวๆค่ะ เหมือนภาพข้างบนค่ะ แต่ที่มองเห็นนี่ป้าไทยใช้ไฟกล้องช่วยทำให้สว่างค่ะ ด้านหน้าเตียงก็จะโล่งกว้างมากค่ะ ส่วนข้างนอกจะมืดนะคะ ตอนนี้ค่ะ กลางคืนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดูนะคะ ข้างนอก เอกสารที่เราจะต้องอ่านค่ะ
อันนี้จะเป็นของฝากที่ต้องห้ามค่ะ คือว่าญาติเอาของมาให้ได้ค่ะ แต่ก็จะมีอาหารที่ต้องห้ามค่ะ เช่นอาหารสดผลไม้อาหารที่ไม่มีอย.ไม่มีระบุวันผลิตต่างๆค่ะ และเครื่องดื่มโยเกิร์ตอะไรของอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ ไฟเช็คบุหรี่ แล้วก็ยาลดไข้สิ่งของ
และก็สิ่งของมีคมทุกประเภทค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกฎเกณฑ์ต่างๆในระหว่างที่เข้าพักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อปฏิบัติสำหรับผู้เข้าพักในส่วนของโรงแรมค่ะ จะมีรายละเอียดบอก แต่ถ้าเราต้องการของเพิ่มก็ต้องบอกเขาค่ะ บางอย่างถ้าเราสั่งไปเราก็ต้องจ่ายเงินเองค่ะ
ใบนี้จะเป็นการสอนวิธีวัดไข้ค่ะ
แล้วทุกคนก็จะต้องดาวน์โหลดไลน์อันนี้ค่ะ เพื่อไว้รายงานตัวเวลาเจ็บไข้ไม่สบายหรือว่าคุยกับแพทย์ได้ค่ะ แล้วก็เราต้องวัดไข้สองด้วยค่ะ ในทุกๆวันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลการจัดส่งอาหารและของฝากประจำวันค่ะ เวลาจัดส่งอาหารประจำวันค่ะ เขาก็จะเขียนรายละเอียดไว้ค่ะ และเราก็สามารถสั่งได้ค่ะ
ไลน์นี้เราต้องสร้างใหม่อีกอันนึงค่ะ ใส่ชื่อเล่นแล้วก็เบอร์ห้องลงไปค่ะ แล้วก็เข้าไปในไลน์กลุ่มที่เราจะต้องส่งอุณหภูมิทุกวันเช้ากับตอนบ่ายค่ะ
มีช้อนกับส้อมให้หนึ่งคู่ค่ะสำหรับ สิบสี่ วันนะคะ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้หนึ่งหลอดค่ะ มีประหลอดวัดไข้ให้หนึ่งอันค่ะ อันนี้เราต้องวัดทุกวันค่ะ สองค่ะ แล้วก็มีชามให้หนึ่งใบค่ะ แล้วมีดินสอให้หนึ่งแท่งด้วยค่ะ มีน้ำขวดลิตร ห้าร้อยมิลลิลิตร วางอยู่สี่โหลค่ะ
มีกระดาษทิชชู่ให้อีกหนึ่งโหลค่ะ มีตู้เย็นให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวป้าไทยลองเปิดตู้เย็นดูนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ยังไม่ได้เปิดเลยค่ะ อืม ก็มีน้ำให้หลายขวดค่ะ แช่เย็นไว้ให้เรียบร้อยเยอะมากน้ำสำหรับสี่วันค่ะ ก็น่าจะเมื่อกี้ตรงนั้นสี่โหล อันนี้ก็น่าจะโหลนึงได้ห้าโหลค่ะ สิบสี่วัน ข้างในนี่ก็ไม่มีอะไรค่ะ เป็นช่องที่ใส่น้ำแข็งค่ะ น้ำนี่สิบสี่วันก็คงใช้ไม่หมดคนที่มากักตัวรอบต่อไปก็คงใช้ต่อค่ะ อีกชั้นหนึ่งก็จะมีแก้วสองใบค่ะ แล้วก็กาน้ำร้อนค่ะ ด้านบนสุดก็จะเป็นทีวีค่ะ ไปดูตู้เสื้อผ้ากันต่อค่ะ เดี๋ยวป้าไทยจะลองเปิดข้างในให้ดูนะคะ เปิดมาก็จะเจอตู้เซฟค่ะ แต่นี่ป้าไทยก็ไม่ได้ใช้ค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นชั้นๆวางเสื้อผ้าค่ะ อีกด้านหนึ่งก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้ค่ะ แล้วก็จะมีไม้กวาดกับที่ตักขยะให้ค่ะ แต่ว่าไม่มีผ้าถูพื้นนะคะ ในห้องน้ำมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มีกะละมังให้หนึ่งใบค่ะ มีผงซักฟอกค่ะ มีซันไลต์ล้างจานค่ะ แล้วก็มีฟองน้ำล้างจานค่ะ ห้ามทิ้งเศษอาหารลงในอ่างล้างหน้าค่ะ มุมนี้ก็จะมีสบู่ล้างมือค่ะ ครีมอาบน้ำค่ะ แล้วก็แชมพูค่ะ อันนี้เป็น cotton bud ค่ะ แล้วอีกฝั่งก็จะเป็นหมวกคลุมผมเวลาอาบน้ำค่ะ แต่จะไม่มีครีมนวดให้ค่ะ นี่ก็จะเป็นถุงไว้สำหรับใส่ผ้าอนามัยทิ้งค่ะ มีผ้าเช็ดเท้าสองผืนค่ะ สองผืนนี่ก็จะเป็นผ้าเช็ดเท้าสำหรับหน้าห้องน้ำกับในห้องน้ำค่ะ ในห้องน้ำก็จะมีอ่างน้ำด้วยค่ะ
ข้างล่างนี่ก็จะเป็นก๊อกน้ำเปิดใส่อ่างค่ะ เวลาเปิดก็หมุนไปทางซ้ายค่ะ เวลาปิดก็หมุนมาทางขวาค่ะ อันนี้จะเป็นปุ่มปรับน้ำร้อนค่ะ สีแดงก็จะเป็นน้ำร้อนค่ะ สีน้ำเงินก็จะเป็นน้ำเย็นธรรมดาค่ะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นฝักบัวค่ะ เวลาเปิดเราก็จะหมุนตรงนี้ค่ะ หมุนไปด้านฝาด้านซ้ายค่ะ เปิดหมุนไปทางซ้ายค่ะ ปิดหมุนมาทางขวาค่ะ
แล้วก็จะมีผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่อยู่สองผืนค่ะ แล้วก็ผืนเล็กสองผืนค่ะ เวลาเราจะซักผ้าเราก็ต้องเปิดน้ำจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มีภาชนะที่จะตักน้ำใส่ค่ะ อ่างล้างหน้าตรงนี้ด้านบนจะไม่มีปุ่มกดนะคะ ว่าเวลาให้น้ำขังกับเทน้ำออกค่ะ เราจะต้องกดปุ่มตรงกลางนี้ค่ะ เวลาให้น้ำขังค่ะ แล้วเวลาจะเทน้ำออกก็ต้องกดอีกทีค่ะ เพื่อที่จะเทน้ำทิ้งค่ะ ตรงนี้ก็เป็นประตูค่ะ เราก็เปิดออกไปเอาอาหารเช้าเที่ยงเย็นค่ะ เปิดไปก็จะมีอาหารวางไว้ค่ะ ทางโรงแรมก็จะนำอาหารมาวางไว้บนโต๊ะหน้าห้องตามเวลาที่กำหนดค่ะ ก็มี เจ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็ ห้าโมงเย็นค่ะ ด้านหลังโรงแรมก็จะมีสวนหย่อม แล้วก็มีดอกไม้หลากสีสวยงามกำลังบานสะพรั่งเลยค่ะ แล้วเลยลงไปก็จะเป็นทะเลค่ะ ตอนเช้าๆตื่นขึ้นมามองเห็นทะเลจะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านหลังทะเลนี่ป้าไทยถ่ายตอนเช้าอีกวันหนึ่งค่ะ
ตั้งแต่มาเหนื่อยใช้เวลามากแต่ยังไม่รู้สึกเบื่อเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาเมืองไทยเนี่ย มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานตั้งแต่สนามบินไม่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐ หรือว่าทีมแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่สนามบิน มาจนถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่โรงแรมค่ะ และทางโรงแรมก็ดูแลดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ต้อนรับด้วยความอบอุ่นค่ะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ
ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเอาไว้นะคะ ป้าไทยก็ถ่ายให้ดูได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นที่จำกัดค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ